บทที่ สิบเอ็ด การสื่อสารและการรายงานผลการตรวจสอบ ขั้นตอนการปฏิบัติงานตรวจสอบ ในการตรวจสอบ เราจะเริ่มด้วยการสำรวจข้อมูล ขั้นตอนของการสำรวจข้อมูล เราจำเป็นที่จะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ และขอบเขตประเด็นการตรวจสอบเบื้องต้น เมื่อสิ้นสุดการสำรวจข้อมูล เราจะพบความเสี่ยงและปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นจริง ขั้นตอนต่อไปเป็นการประเมินการควบคุมภายใน การประเมินการควบคุมภายในเราจะพิจารณาจากข้อตรวจพบ ข้อตรวจพบข้อที่หนึ่งคือการเกณฑ์การตรวจสอบ สิ่งที่ควรเป็น ข้อที่สอง สภาพที่เกิดขึ้นจริง ข้อที่สาม สาเหตุที่เกิดขึ้น ข้อที่สี่ ผลเสียหาย ขั้นตอนต่อไปเป็นการตรวจสอบในรายละเอียด ขั้นตอนนี้มีความสำคัญมาก เนื่องจากผู้ตรวจสอบสามารถให้ความคิดเห็นและข้อแนะนำ เพื่อเป็นโอกาสในการปรับปรุงข้อผิดพลาดของกิจการที่เกิดขึ้น และเมื่อการสิ้นสุดการปฏิบัติงานภาคสนาม ผู้ตรวจสอบต้องรายงานการตรวจสอบโดยการทำเป็นรายงาน มาตรฐานเกี่ยวกับการสื่อสารผลการตรวจสอบ มาตรฐาน สองสี่หนึ่งศูนย์ เกณฑ์ในการสื่อสาร ในการสื่อสารเราจำเป็นที่จะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ ขอบเขต ข้อสรุป ข้อเสนอแนะ แผนการปฏิบัติการแก้ไข ให้เป็นในทิศทางเดียวกันเพื่อความเข้าใจ และในรายงานขั้นสุดท้ายอาจมีความเห็นโดยรวมของผู้ตรวจสอบ การรายงานต่อบุคคลภายนอก ควรรายงานข้อจำกัดในการใช้และการเผยแพร่ด้วย มาตรฐาน สองสี่สองศูนย์ คุณภาพการสื่อสาร การสื่อสารที่ดี เมื่อสื่อสารไปแล้ว ผู้สื่อสารและผู้รับสารต้องเข้าใจตรงกัน โดยอาศัยหลักความถูกต้อง ตรงวัตถุประสงค์ ชัดเจน กระทัดรัด สร้างสรรค์ สมบูรณ์ และทันการ มาตรฐาน สองสี่สามศูนย์ การเปิดเผยการไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน หากตรวจพบการไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน ควรเปิดเผยมาตรฐานข้อที่ไม่ได้ปฏิบัติ เหตุผล และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน มาตรฐาน สองสี่สี่ศูนย์ การเผยแพร่ผลการตรวจ การเผยแพร่ผลการตรวจสอบนี้ จะเผยแพร่ในสองลักษณะคือ เผยแพร่ต่อบุคคลภายใน และเผยแพร่ต่อบุคคลภายนอก มาตรฐาน สองห้าศูนย์ศูนย์ การติดตามผลความก้าวหน้า จะแสดงถึงการกำหนดวิธีการ และการติดตามผลการแก้ไข มาตรฐาน สองหกศูนย์ศูนย์ การยอมรับความเสี่ยงของฝ่ายบริหาร ผู้ตรวจสอบควรมีการหารือกับฝ่ายบริหาร ในเรื่อง ข้อดีและข้อเสียที่ตรวจพบ หรือการให้ความคิดเห็นของผู้ตรวจสอบ และการเสนอแนะ และควรมีการรายงานต่อคณะกรรมการ ขออธิบายความหมายของคำทั้งสามคำนี้ เพื่อความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ข้อสังเกตการณ์ หมายถึง ข้อสังเกตการณ์ที่มีนัยสำคัญ มีสารสนเทศ หรือหลักฐานจากการตรวจสอบ หรือได้จากกระบวนการเปรียบเทียบสิ่งที่ควรเป็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ความเห็น หมายถึง ความคิดเห็นซึ่งเป็นความเห็นที่มาจากดุลพินิจเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพ แต่อาจไม่มีหลักฐานพิสูจน์ความเป็นจริงในการสื่อสาร ข้อตรวจพบ หมายถึง ข้อสังเกตการณ์ที่มาจากหลักฐานที่ผู้ตรวจสอบพบในการตรวจสอบ และข้อเสนอแนะ องค์ประกอบของข้อตรวจพบ ข้อตรวจพบที่ดีควรมีองค์ประกอบทั้งห้าด้านคือ เกณฑ์การตรวจ สภาพที่เกิด สาเหตุ ผลกระทบ และข้อเสนอแนะ เกณฑ์การตรวจ หรือสภาพที่ควรเป็น คือ เกณฑ์ที่ใช้ในการตรวจสอบ ปกติจะพิจารณาจากแผนกลยุทธ์ ภารกิจ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของแผนงาน ซึ่งเป็นการกำหนดให้ผู้ตรวจสอบพิจารณาว่า ฝ่ายบริหารได้กำหนดวัตถุประสงค์และวิธีการในการตรวจสอบเพียงพอและเหมาะสมหรือไม่ หากยังไม่เหมาะสมเพียงพอ ผู้ตรวจสอบต้องปรึกษากับฝ่ายบริหารเพื่อพัฒนาเกณฑ์การตรวจ ซึ่งจะทำในขั้นตอนสุดท้ายของการตรวจข้อมูล สภาพที่เกิดจริง คือ สถานการณ์ที่เกิดจริงแตกต่างและคลาดเคลื่อนไปจากเกณฑ์การตรวจสอบหรือสภาพที่ควรเป็นเพียงใด สาเหตุ คือ เหตุที่ทำให้เกิดปัญหา เช่น จุดอ่อนการควบคุมภายในที่เกิดได้ หากเราวิเคราะห์และพบสาเหตุที่แท้จริง จะช่วยในการเสนอข้อปรับปรุง นี้ผู้ตรวจสอบต้องมีเทคนิคและทักษะในการวิเคราะห์สาเหตุที่เป็นต้นเหตุจริง ที่ทำให้เกิดสภาพปัญหานั้นให้ได้ เช่น การใช้เทคนิคคำถามว่าทำไม หรือ why ซ้ำๆ เพราะคำตอบที่ได้ในแต่ละครั้งจะทำให้ทราบสาเหตุที่ลึกลงไปถึงระดับปัญหาที่แท้จริง ผลกระทบ คือความเสียหายจากสภาพที่เกิดที่มีต่อวัตถุประสงค์ แผนงาน กระบวนการของกิจการ ทั้งทางการเงินและไม่ใช่ทางการเงิน เช่น โอกาสที่เสียไป หรือชื่อเสียง เป็นต้น ผลกระทบควรพิจารณาทั้งที่เกิดขึ้นแล้ว และที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ถ้าหากไม่แก้ปัญหานั้น ควรนำเสนอในเชิงปริมาณ เป็นจำนวนเงิน จำนวนวัน จำนวนคน หรือประเมินตามระดับความเสี่ยงทางด้านผลกระทบ และความน่าจะเกิด ที่กิจการกำหนด ข้อเสนอแนะ คือความเห็นว่าควรทำอย่างไร หรือทำอะไรเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ควรเขียนสั้นๆในทำนองว่าให้แก้ตามสาเหตุที่พบ ข้อเสนอแนะที่ดีควรเสนอทางเลือกในสิ่งที่ปฏิบัติได้ โดยวิเคราะห์ความเป็นไปได้และความคุ้มค่าของการแก้ไข ในกรณีที่ผู้รับการตรวจได้แก้ไขแล้ว ควรระบุให้ทราบในรายงานการตรวจสอบด้วย ข้อเสนอแนะอาจแบ่งเป็นสองประเภท คือ ประเภทที่หนึ่ง ข้อเสนอแนะว่าควรทำอย่างไร ประเภทที่สอง ข้อเสนอแนะว่าควรจะแก้ไขอย่างไร การพัฒนาข้อตรวจพบให้สมบูรณ์ ข้อตรวจพบที่ไม่สมบูรณ์โดยขาดองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งไป มักทำให้ผู้อ่านรายงานการตรวจสอบเกิดคำถามหรือข้อสงสัยได้ เช่นในกรณีดังต่อไปนี้ หากไม่ระบุเกณฑ์การตรวจ อาจเกิดคำถามว่า ทำไมผู้ตรวจต้องทักท้วงเรื่องนี้ เพราะผู้อ่านอาจลืมหรือไม่ทราบเกณฑ์การตรวจที่ใช้ หากไม่ระบุสภาพที่เกิดจริง ผู้อ่านจะไม่ทราบเลยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน บ่อยครั้งเท่าไร หากไม่ระบุผลกระทบ ผู้อ่านจะไม่ทราบความสำคัญ หรือผลกระทบของเรื่องที่เกิดขึ้น ว่าจะก่อให้เกิดผลเสียหายมากน้อยเพียงใดต่อกิจการ หากไม่ระบุสาเหตุ ผู้อ่านอาจเกิดคำถามว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง ตัวอย่าง ข้อตรวจพบที่ไม่สมบูรณ์ ตัวอย่างที่หนึ่ง จากการตรวจสอบการจัดเก็บใบกำกับภาษีพบว่า การจัดเก็บแฟ้มใบกำกับภาษีไม่เป็นไปตามข้อกำหนดของกรมสรรพากร ซึ่งควรแก้ไขให้เป็นไปตามข้อกำหนดดังกล่าว ข้อความนี้หากเราระบุลงไปในเอกสาร ผู้อ่านอาจไม่สนใจว่าทำไมต้องเก็บข้อมูลตามข้อกำหนดของกรมสรรพากร และการไม่เก็บตามข้อกำหนดจะมีผลกระทบอย่างไร ดังนั้นการรายงานควรระบุผลกระทบว่า หากเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรมาตรวจพบ กิจการอาจถูกปรับในอัตรา ห้าร้อย บาทต่อใบ และการเก็บเอกสารไม่ดี อาจทำให้กิจการไม่อาจหาเอกสารสำหรับเรียกคืนภาษีภายในกำหนด นอกจากนี้อาจระบุความถี่ของปัญหาที่พบว่า ไม่มีเอกสารใบกำกับภาษีให้ตรวจ หนึ่งร้อย ใบ มีมูลค่า หนึ่งล้านบาท ในระยะเวลาที่ตรวจสอบนั้น ตัวอย่างที่สอง การส่งสินค้าไม่ครบตามระยะเวลาสัญญา ซึ่งควรกำชับให้ผู้เกี่ยวข้องส่งสินค้าให้ครบตามกำหนดโดยด่วน หากเรามีการระบุข้อความนี้ลงไปในเอกสาร ผู้อ่านจะไม่เข้าใจความร้ายแรงของปัญหาที่กิจการส่งสินค้าไม่ได้ตามสัญญา ซึ่งผู้ตรวจสอบควรระบุผลเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อไปว่า มิฉะนั้นลูกค้ามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาและฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจำนวน สองจุดสอง ล้านบาท เป็นต้น ตัวอย่างคำถามในการสอบทานและพัฒนาข้อตรวจพบ ข้อที่หนึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นมีสาเหตุและผลกระทบต่ออะไรบ้าง ในการตั้งคำถามเราควรคำนึงถึงว่า ปัญหานั้นร้ายแรงหรือมีสาระสำคัญอย่างไร อะไรคือสาเหตุแท้จริงของปัญหา ปัญหานี้อยู่ในความรับผิดชอบของส่วนงานใดหรือผู้รับผิดชอบท่านใด มีวิธีการควบคุมปัญหานั้นหรือไม่ มีการละเมิดวิธีการควบคุมหรือไม่ ข้อสอง การกระทำดังกล่าวผิดกฎหมายหรือกฎระเบียบข้อบังคับหรือไม่ การตั้งคำถามควรดูที่เจตนา ของผู้ที่กระทำความผิดว่ากระทำลงไปโดยเจตนาหรือไม่เจตนา และการกระทำนั้นเป็นสัญญาณเตือนภัยของการทุจริตหรือไม่ ได้ขยายผลการตรวจสอบในเรื่องนี้แล้วหรือไม่ ได้ผลอย่างไร ข้อที่สาม สถานการณ์ดังกล่าวแก้ไขได้หรือไม่ ผู้ตรวจสอบจะพิจารณาจากสถานการณ์นั้นว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตและความปลอดภัยหรือไม่ และมีการประกันความเสี่ยงหรือประกันภัยในเรื่องนั้นหรือไม่ ข้อที่สี่ ควรแก้ไขด้วยวิธีใด ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นโดยลำพังหรือเกี่ยวเนื่องกับเรื่องอื่น วิธีการควบคุมการปฏิบัติงานที่มีอยู่เพียงพอหรือมีประสิทธิภาพในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นหรือไม่ หรือมีจุดอ่อนในการควบคุมอย่างไร ควรแก้ไขวิธีการปฏิบัติงานให้เข้าใจง่าย หรือให้ปฏิบัติตามได้จริงหรือไม่ ข้อที่ห้า ควรมีการแก้ไขอย่างไร ควรมีการจัดทำแบบแผนการปฏิบัติหรือไม่ หากมีการทำแบบแผน ใครเป็นผู้รับผิดชอบในการแก้ไข และจะแก้ไขเมื่อไร แนวทางการพัฒนาข้อตรวจพบให้สมบูรณ์ ก่อนการเสร็จสิ้นการปฏิบัติการตรวจสอบภาคสนาม ผู้ตรวจสอบควรสอบทานและพัฒนาข้อตรวจพบให้มีหลักฐานอ้างอิงสมบูรณ์ ยกเว้นในบางกรณีอาจต้องพิจารณาข้อกำหนดเกี่ยวกับต้นทุน ความคุ้มค่าในการหาหลักฐานสนับสนุน โดยอาจใช้แนวทางการพัฒนาข้อตรวจพบดังต่อไปนี้ ผู้ตรวจสอบควรใช้เวลาในการสอบทานสิ่งที่ตนพบอย่างละเอียดรอบคอบ เช่น การตั้งชุดคำถามในการสอบถามกันเองในระหว่างคณะผู้ตรวจสอบ เกี่ยวกับองค์ประกอบของข้อตรวจสอบ และค้นหาข้อบกพร่องที่อาจมี หรือองค์ประกอบที่ยังขาดหลักฐานสนับสนุนที่มีน้ำหนักเพียงพอ ผู้ตรวจสอบควรหาหลักฐานและข้อพิสูจน์ที่น่าเชื่อถือให้ได้มากเพียงพอ เพื่อป้องกันข้อโต้แย้งจากผู้รับการตรวจสอบ และทำให้ลดความน่าเชื่อถือในผลงาน ผู้ตรวจสอบควรสนใจเกี่ยวกับการปรับปรุงผลการปฏิบัติงาน และไม่ควรวิจารณ์ข้อบกพร่องในงานนั้น การสื่อสารระหว่างการตรวจสอบ ผู้ตรวจสอบควรมีการสื่อสารกับผู้บริหารหน่วยรับตรวจเป็นระยะๆ ในระหว่างการปฏิบัติงานที่เหมาะสม เช่น ระหว่างการสำรวจข้อมูล มีการสื่อสารในการประชุมเปิดการตรวจ การปรึกษาเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของกิจกรรมที่จะตรวจ การกำหนดเกณฑ์การตรวจ การขอหลักฐานประกอบการตรวจสอบ ระหว่างการปฏิบัติงานภาคสนาม มีการประชุมความคืบหน้าของงานตรวจเป็นระยะ การแจ้งหรือปรึกษาเกี่ยวกับผลการตรวจ การประชุมปิดงานตรวจ การแจ้งขอตรวจ การหาข้อตกลงเกี่ยวกับข้อตรวจพบ ข้อเสนอแนะ แผนการแก้ไข หลังการปฏิบัติงานภาคสนาม ขอความเห็นเกี่ยวกับร่างรายงานการตรวจ การติดตามผล การแก้ไขตามรายงาน การรายงานต่อคณะกรรมการการตรวจสอบและฝ่ายบริหาร การประชุมปิดงานตรวจ เมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัติภาคสนาม ผู้ตรวจสอบควรนัดหมายเพื่อการประชุมปิดงานตรวจกับผู้บริหารหน่วยรับตรวจ ซึ่งผู้เข้าร่วมประชุมมักเป็นชุดเดียวกับผู้ที่เข้าร่วมประชุมเปิดงานตรวจ การประชุมปิดงานตรวจมีวัตถุประสงค์เพื่อ สรุปการตรวจ โดยใช้แนวจากเอกสารสรุปข้อตรวจพบ ชี้แจงประเด็นเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน รับฟังข้อคิดเห็นจากผู้รับการตรวจ หาข้อยุติในประเด็นที่ยังมีความเห็นขัดแย้งกัน พิจารณาระดับของข้อบกพร่องในการรายงานขั้นสุดท้าย แจ้งกำหนดการออกรายงานตรวจสอบขั้นสุดท้าย และขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องในการให้ความร่วมมือ ระดับของข้อตรวจพบและการสื่อสาร ข้อตรวจพบที่มีสาระสำคัญ ความมีสาระสำคัญต่อความถูกต้องของยอดคงเหลือของงบการเงิน และยอดคงเหลือทางบัญชี ควรมีการรายงานต่อคณะกรรมการตรวจสอบ เพื่อที่จะรายงานแก่คณะกรรมการองค์การหรือฝ่ายบริหารระดับสูงของกิจการต่อไป ข้อตรวจพบที่มีนัยสำคัญ มีความสำคัญต่อการตัดสินใจ มีผลกระทบต่อการบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กร เช่น การบริหารความเสี่ยง การควบคุมและการกำกับดูแล หากมีข้อตรวจพบที่มีนัยสำคัญ ควรรายงานต่อคณะกรรมการการตรวจสอบ เพื่อที่จะรายงานต่อไปยังคณะกรรมการองค์การและฝ่ายบริหารระดับสูงต่อไป ข้อตรวจพบที่ไม่มีนัยสำคัญ สถานที่ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานที่ผิดระเบียบ ผิดขั้นตอนการปฏิบัติงาน หรือเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม แต่จำเป็นต้องสั่งการแก้ไขโดยผู้บริหารระดับสูง หากมีข้อตรวจพบที่ไม่มีนัยสำคัญ ควรรายงานต่อผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปหนึ่งระดับ เอกสารสรุปข้อตรวจพบ เป็นเอกสารแสดงประเด็นตามองค์ประกอบของข้อตรวจพบ นิยมจัดทำและใช้ในการประชุมปิดงานตรวจกับผู้บริหารตรวจสอบ และบันทึกความเห็น ที่สรุปจากผลการประชุม เกี่ยวกับระดับของข้อตรวจสอบ ข้อเสนอแนะ หรือแผนการปฏิบัติการแก้ไขที่ตกลงร่วมกัน ซึ่งควรระบุระดับของข้อตรวจสอบว่า เป็นระดับที่มีสาระสำคัญ มีหรือไม่มีนัยสำคัญ และระบุประเภทของการควบคุมที่ขาดหาย ว่าเป็นการควบคุมหลัก หรือการควบคุมรอง เนื่องจากการออกแบบไม่เพียงพอ หรือขาดประสิทธิผลในการนำไปใช้ปฏิบัติงาน เป็นต้น ตัวอย่างการสรุปข้อตรวจพบที่ไม่มีนัยสำคัญ เอกสารสรุปข้อตรวจพบในกรณีนี้ ให้ระบุบริษัท หรือกิจการที่ได้รับการตรวจ ระบุรหัสของกิจการนั้น ระบุสรุปผลการตรวจสอบ ระบุคณะตรวจสอบ ระบุคณะผู้รับการตรวจสอบ ระบุสรุปข้อสังเกตการณ์ ระบุเกณฑ์ประเมิน ระบุสภาพที่เกิด ระบุสาเหตุ ระบุผลกระทบ ระบุข้อเสนอแนะของผู้ตรวจสอบ และระบุความเห็นจากการประชุมปิดการตรวจสอบ พร้อมกับลงวันที่ที่ลงความเห็นจากการประชุมปิดการตรวจ ความเห็นของหน่วยรับตรวจ ในระหว่างการปฏิบัติงาน และในการประชุมปิดงานตรวจ ผู้ตรวจสอบภายในควรหาโอกาสปรึกษาหารือขอความเห็นจากผู้บริหารหน่วยรับตรวจ และผู้ที่เกี่ยวข้องกับผลการตรวจและข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะที่มีหลายขั้นตอน หรือมีผู้รับผิดชอบหลายคน ควรทำเป็นแผนปฏิบัติการแก้ไข เพื่อระบุชื่อผู้รับผิดชอบแต่ละขั้นตอน พร้อมวันเวลาที่จะใช้ในการแก้ไข เมื่อจัดทำร่างรายงานเสร็จ ผู้ตรวจสอบควรส่งรายงานนั้นให้ผู้บริหารหน่วยรับตรวจ แสดงความคิดเห็น ซึ่งในขั้นตอนนี้ไม่ควรมีความเห็นที่ขัดแย้งในสาระสำคัญอีก เพราะได้ผ่านการสื่อสารระหว่างการตรวจรวมทั้งการประชุมปิดการตรวจแล้ว การสื่อสารผลการตรวจสอบภายใน มีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับวิธีที่ได้ตกลงกันตามประเภทในงานตรวจสอบ หรือตามนโยบายความต้องการของคณะกรรมการฝ่ายบริหาร สารสนเทศในการรายงานตรวจสอบบางประการไม่จำเป็นต้องเปิดเผยต่อผู้รับรายงานทุกประเภท ข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลที่อ่อนไหวเป็นความลับ ควรแยกรายงานเป็นพิเศษ รายงานผลการตรวจสอบ แยกได้เป็นสี่รูปแบบต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การรายงานผลการตรวจสอบแบบเป็นทางการ ผู้รับรายงานจะเป็นผู้บริหารระดับสูง คณะกรรมการบริษัท คณะกรรมการการตรวจสอบ หรือผู้บริหารหน่วยงานหรือกิจกรรมที่ได้รับ จะต้องทำเมื่อเป็นข้อตรวจพบที่มีสาระสำคัญหรือนัยสำคัญ รวมทั้งการทำเพื่อรายงานไปยังผู้เกี่ยวข้องภายนอก เช่น ผู้สอบบัญชี เป็นต้น การรายงานแบบไม่เป็นทางการ ในกรณีที่พบข้อตรวจพบที่ไม่มีนัยสำคัญ เช่น ไม่เกี่ยวข้องกับการละเมิดการควบคุมกิจกรรมหลัก และเมื่อพิจารณาผลกระทบสะสมแล้วไม่มีนัยสำคัญต่อความสำเร็จของวัตถุประสงค์ขององค์การ ผู้ตรวจสอบควรสื่อสารหรือทำรายงานการตรวจสอบแบบไม่เป็นทางการ ถึงผู้บริหารที่รับการตรวจสอบ และผู้บริหารที่รับผิดชอบการแก้ไข เช่น อาจทำในรูปจดหมาย การบันทึกในรายงานการประชุม การสื่อสารและการรายงานดังกล่าวถือเป็นการสื่อสารผลการตรวจสอบขั้นสุดท้ายได้ และเมื่อต้องทำรายงานถึงผู้บริหารระดับสูง คณะกรรมการบริษัท คณะกรรมการการตรวจสอบเกี่ยวกับการตรวจพบ อาจระบุสั้นๆว่าข้อตรวจพบไม่มีนัยสำคัญ การรายงานสรุปแบบแผ่นเดียว เป็นที่นิยมในการบริหารสมัยใหม่ ที่ฝ่ายบริหารไม่มีเวลาการอ่านรายงานแบบยาว และเพื่อให้รายงานได้รวดเร็วทันสมัย รายงานแบบนี้อาจใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์จัดทำรายงาน โดยมีการเชื่อมโยงระหว่างรายงาน กระดาษทำการและเอกสารการนำเสนอ ซึ่งสามารถคลิกดูรายละเอียดในส่วนที่ต้องการได้ รายงานแบบแผ่นเดียวจะแสดงข้อมูลทุกหัวข้อสำคัญอย่างสั้นๆ ซึ่งหากฝ่ายบริหารและคณะกรรมการต้องการที่จะขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทำได้ การประเมินผลการตรวจแสดงเป็นระดับหรือคะแนนรวมเพื่อประโยชน์ในการเปรียบเทียบ ประเด็นข้อตรวจสอบทั้งหมด ใช้สีแสดงระดับความเสี่ยง หรือคะแนนที่ได้ และข้อเสนอแนะ และแผนการแก้ไข การรายงานผลการตรวจสอบแบบเช็คลิสต์ บางองค์การอาจจัดทำรายการผลการตรวจสอบแบบเช็คลิสต์ โดยรวมแบบฟอร์ม แผนการตรวจสอบและข้อตรวจพบได้ในตัว เพื่อความสะดวกและไม่เสียเวลาในการจัดทำ การรายงานแบบนี้นิยมในการตรวจสอบประเภทการตรวจสอบการปฏิบัติตามเงื่อนไข มาตรฐานคุณภาพ หรือการติดตามแก้ไข เช่น แสดงผลรวมหรือคะแนนรวมที่ได้ เพื่อประโยชน์ในการเปรียบเทียบกับสาขาอื่น ในผลการตรวจสอบแต่ละข้อทำเครื่องหมายถูก หากปฏิบัติเป็นที่พอใจ และทำเครื่องหมายกากบาท ในข้อที่ไม่พอใจต้องปรับปรุง และมีการกรอกข้อความคำอธิบายหรือรายละเอียดสั้นๆเพิ่มเติม การเปิดเผยการไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน ผู้ตรวจสอบภายในต้องรายงานว่ากิจกรรมงานตรวจสอบภายในของตน กระทำอย่างสอดคล้องกับมาตรฐานการปฏิบัติทางวิชาชีพการตรวจสอบภายใน และถ้าผลการประเมินคุณภาพแสดงให้เห็นว่ากิจกรรมตรวจสอบนี้เป็นไปตามมาตรฐาน การเผยแพร่ผลการตรวจ การสื่อสารต่อคณะกรรมการและฝ่ายบริหารระดับสูง ผู้บริหารกิจกรรมงานตรวจสอบภายใน ต้องรายงานตามงวดเวลาต่อคณะกรรมการและฝ่ายบริหารระดับสูง เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ อำนาจความรับผิดชอบ และผลงานที่เกี่ยวข้องกับแผนงานตรวจสอบ รายงานผลการตรวจสอบที่มีสาระสำคัญและนัยสำคัญ รายงานเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยง โอกาสและผลกระทบต่อความเสี่ยง การควบคุม การกำหนดการดูแล ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงานเปรียบเทียบกับเป้าหมาย รวมทั้งเรื่องอื่นที่สำคัญ หรือเรื่องที่คณะกรรมการและผู้บริหารระดับสูงมอบหมายให้ตรวจ การสื่อสารต่อบุคคลภายนอก การเปิดเผยข้อมูลต่อบุคคลภายนอก ถ้าไม่ใช่การเปิดเผยตามที่กฎหมายหรือเป็นระเบียบปฏิบัติ ผู้บริหารกิจกรรมงานตรวจสอบต้องประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น ปรึกษาผู้บริหาร และปรึกษาที่ปรึกษาทางกฎหมาย รวมทั้งจำกัดการเผยแพร่ และใช้งานของบุคคลภายนอก ปัจจัยในการเผยแพร่รายงานต่อบุคคลภายนอกประกอบด้วย ความจำเป็นและข้อตกลงที่เป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับการเผยแพร่รายงาน การระบุผู้จัดทำ แหล่งข้อมูล ผู้ลงนาม ผู้รับรายงาน และผู้เกี่ยวข้องอื่นในการเผยแพร่รายงาน ระบุวัตถุประสงค์ ขอบเขต และวิธีการทำ ระบุลักษณะรายงาน และการสื่อสารอื่น รวมทั้งความเห็น ข้อจำกัด และประเภทความเห็นในการตรวจสอบ ระบุลิขสิทธิ์และการสงวนลิขสิทธิ์ในการเผยแพร่ต่อ ข้อผิดพลาดในการรายงานการตรวจสอบ หากพบข้อผิดพลาด หรือหลงลืมสิ่งที่มีนัยสำคัญในรายงานการตรวจสอบที่เผยแพร่ออกไปแล้ว ผู้ตรวจสอบต้องรายงานสิ่งที่ถูกต้องใหม่ไปยังบุคคลที่ได้รับรายงานในครั้งแรก การติดตามผลความก้าวหน้า หมายถึง กระบวนการที่ใช้ในการประเมินความเพียงพอ ประสิทธิผล และความทันการในการจัดการแก้ไขของฝ่ายบริหาร ที่มีต่อรายงานการตรวจสอบข้อสังเกตการณ์ ข้อเสนอแนะ รวมถึงรายงานที่มาจากผู้ตรวจสอบภายนอกและบุคคลอื่น ๆ ด้วย การติดตามผลความก้าวหน้านั้น ต้องกำหนดลักษณะ เวลา และขอบเขตในการติดตามผล โดยพิจารณาจากความสำคัญ ระดับความยากง่ายและค่าใช้จ่าย ความเสี่ยงที่อาจเกิดหากไม่มีการแก้ไข ความซับซ้อนของกิจกรรมการแก้ไข และระยะเวลาที่กำหนด เทคนิคการติดตามผลความก้าวหน้า ผู้ตรวจสอบอาจนำไปใช้ในการติดตามผลความก้าวหน้าให้มีประสิทธิผล เช่น การรายงานข้อสังเกตและข้อเสนอแนะไปยังผู้บริหารที่รับผิดชอบในการสั่งการแก้ไข การให้ผู้บริหารอื่น หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่น แจ้งหรือรายงานความคืบหน้าของการปฏิบัติการแก้ไขเป็นระยะ การรายงานต่อฝ่ายบริหารระดับสูง หรือคณะกรรมการที่เกี่ยวกับการปฏิบัติการแก้ไขของผู้บริหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นต้น การยอมรับความเสี่ยงของฝ่ายบริหาร ในกรณีที่ฝ่ายบริหารระดับสูงยอมรับความเสี่ยงโดยไม่มีการแก้ไขผลการตรวจสอบ เช่น ผู้บริหารเห็นว่าเสียค่าใช้จ่ายสูงไปหรือไม่จำเป็นต้องแก้ไข แต่ผู้บริหารกิจกรรมการตรวจสอบภายในเชื่อว่า การไม่แก้ไขอาจเป็นการยอมรับระดับความเสี่ยงที่สูงเกินกว่าระดับที่องค์กรยอมรับได้ ผู้บริหารกิจกรรมตรวจสอบภายในต้องหารือเรื่องนั้นกับผู้บริหารระดับสูง ถ้าไม่สามารถหาข้อยุติได้ ผู้บริหารกิจกรรมตรวจสอบภายในต้องรายงานข้อดังกล่าวต่อคณะกรรมการองค์การ เพื่อพิจารณาหาข้อยุติในเรื่องนั้น